เริ่มเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวหลังวัดนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนอยู่ที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารที่เป็นมังสวิรัตินะคะ ค่ะ ซึ่งก็คือคืออะไรคะหมา
จะทำอย่างแรกก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเจ
ใช่
อันที่สองก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบมังสวิรัตินะคะ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้เรา
ตอนนี้
มาเริ่มทำแบบเจก่อนนะคะ
ค่ะ
ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
ใช่
นะคะ
คือวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำปิ้งย่างกันนะคะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ที่ทุกคนดูอยู่นะคะ ก็คือการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ซึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยก็จะมีสองสูตรด้วยกันก็คือสำหรับคนที่เอ่อทานเจก็คือเอ่อไม่ทานกระเทียมนะคะ หรือว่าคนที่ทานมังสวิรัติแล้วก็อยากจะใส่กระเทียมนะคะ ก็ได้ทั้งสองแบบได้ทั้งสองสูตรเลยนะคะ เอาเอาตามที่เราสะดวกหรือว่าตามที่ชอบนะคะ ซึ่งวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะคะหม่าม้า
ค่ะ ก็ตำพริก อันนี้เป็นเป็นสูตรเจนะคะ เราตำพริกพอให้มันละเอียดหน่อยนึง
ค่ะ
เราก็จะใส่ถั่วลิสง
อ่า ค่ะ
นะคะ ก็ตำตำพอแหลกไม่ต้องแหลกมากนะคะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้จะเป็นซีฟู้ดนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าแซ่บค่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ สัก ครึ่งช้อนก่อน นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงสักครึ่งช้อน
ค่ะ
ครึ่งช้อนชาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราจะใส่ซีอิ๊ว
ตามด้วย ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวนี้ใส่ประมาณเท่าไหร่คะมาม่า
สักสองช้อนโต๊ะก่อนก็ได้
อ๋อ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ
นะคะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็
ตำให้เข้ากัน
โขลกเหรอคะมา
ไม่ไม่โขลกแล้วค่ะ เราก็จะ บี้ให้ให้น้ำตาลมันเข้า
อ๋อ
ละลายเข้ากันนะคะ
ค่ะมา
อืม เสร็จปุ๊บ
ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นพริก
ปุ๊บเราก็จะบีบมะนาวใส่
ค่ะ มะนาวนี้คือใช้กี่ลูกคะมาม่า
อ่า ลูกหนึ่งค่ะ
อืม
ใช้ลูกหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเราชิมแล้วมันไม่ไม่เปรี้ยวไม่อะไรเราเติมได้ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้านะคะ
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ให้เข้ากัน
มันจะเป็นประมาณนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอชิมนะคะ
หอมมากเลยค่ะ มันหอมมะนาวด้วยแล้วก็พริกด้วย
อุ้ย
ดูดิ
อีกแล้
ติดเฟซชิลค่ะ
วจนได้ อืม โอเคเลย
เป็นยังไงบ้างคะหมามา
อร่อยค่ะ อีกแล้วไม่ได้มุกค่ะ
อร่อยนะคะ
ลืมจริงๆค่ะ อ่ะมะนาวนิดนึงที่เหลือสิ
แต่ว่าอันนี้เราเล่นได้แค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่มุกนะคะ
ขอถ้วย
ของจริง
แค่มันใสเฉย
อันเนี้ย แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือสำหรับเป็นไม่ใส่กระเทียมใช่ไหมคะเป็นเจ
เจไม่ใส่กระเทียมนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ๆอ่ะย้ำนะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเจ
ค่ะ ไม่ใส่กระเทียม
นะเวอร์ชันที่หนึ่งคือเป็นเจนะคะ อันนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ให้ดูนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะหนึ่งอย่าง
น่ะ เสร็จแล้ว
ต่อไปสูตรที่สองค่ะมาม่า
ก็ ก็ มังสาใส่กระเทียม
เป็นมังสา
นะคะ ใส่มา
เสร็จแล้วเราก็จะโขลกกระเทียมก่อนเหรอมะ
ค่ะ โขลกให้แห้งหน่อยนึง
ค่ะมา ต้องละเอียดมากนะคะ หรือว่าแค่ประมาณไหนคะมะ
ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ให้มันหยาบๆหน่อย
อ๋อ
แค่นี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่พริกตามชอบเหมือนกันนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ใส่ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อันนี้คือเรากำลังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นะคะ
แล้วก็ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่เดี๋ยวเราจะนำไปจิ้มกับปิ้งย่างนะคะ
ตามพอแหลก ทำให้ตามให้มันแหลกหน่อยนึงก็ได้
ค่ะ
เสร็จปั๊บนอนอันนี้เราจะใส่เกลือหน่อย
ต่อมาหลังจากใส่เอ่อโขลกกระเทียมพริกแล้วเราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ประมาณไหนคะหม่าม้า
สักหยิบนึงเนี่ย
หยิบมือหนึ่งนะคะ
หยิบมือนึง ค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาล
อ๋อ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ ค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึง ตัดรสให้มันออกแหลมๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ปุ๊บ
ซีอิ๊วไหมคะม้า
ตามด้วยซีอิ๊ว สองช้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวได้เลย
มะนาวอันนี้ก็ใช้หนึ่งลูกเหมือนกันใช่ไหมคะม้า
อ่า รู้สึกครกนี่เราจะตำเยอะหน่อยนึง เราก็จะใส่
อืม
ประมาณ ลูกครึ่งแล้วกัน
ลูกครึ่งนะคะ
ค่ะ
เราต้องเป็นลูกครึ่งนะคะ
ครึ่งค่ะ
<laughs> ถ้าขาดวันนี้เราคงไม่ได้เป็น
<laughs> แล้วก็เติมมะนาวลงไปนะคะ จะได้กลิ่นหอมของมะนาวแล้วก็พริกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้สูตรที่สองนะ สูตรที่สอง่เป็นมังสะนะคะ
ใช ค่ะ ไม่ใส่เอ่อใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมค่ะ
นะคะ
อันนี้เรากำลังกำลังให้น้ำตาลมันละลายเข้ากันนะคะ
อันนี้มาม่ากำลังทำอะไรคะ อ๋อ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอย่างนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะคลุกเคล้าแล้วตอนนี้เราก็มาชิมเหมือนเดิม
ชิมค่ะ
ถ้ารสชาติถูกปากแล้วก็โอเค
ชอบตอนนี้สุดแล้ว
ถ้า
ตอนชิมเนี่ย
ตอนชิม
ชอบรสไหนก็รสนั้นนะคะทำ
ค่ะ
อ่ะ
มาม่า
<laughs> มาม่าจะเล่นมุกเดียวกันสองครั้งนะคะ <laughs>
ใครเคยเป็นไหมคะ
อืม อร่อยค่ะ
โอเค
โอเคแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยใช่ไหมคะมา
นี่นะคะ
อ่า ออกมาแล้ว อันนี้เป็นซีฟู้ดแบบ
แบบมังสวิรัติค่ะ
มังสวิรัตินะคะ ก็คือมีกระเทียมนะคะ
อ่าเรียบร้อย
อันนี้แหละค่ะอ่ะ
อ่ะเอามาเทียบหน่อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เทียบหน่อย
อันนี้ต้องใส่ถั่วไหมคะ
อันนี้ไม่ต้อง
อ่ะ
อ่า
มังสานี่เราไม่ได้ใส่ถั่ว
อันนี้
อ๋อ โอเค
ค่ะ
อ่า จานสีเหลืองนะคะ
อันนี้ ค่ะ สีเหลืองอันนี้จะเป็นเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเจนะคะ ก็คือไม่มีกระเทียมนะคะ ต่อมาแบบที่สองจานสีแดงจานเอ่อถ้วยสีแดงอันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบมังสวิรัติก็คือมีกระเทียมนะคะ พี่ๆชอบสูตรไหนก็ทำได้ทั้งสองสูตรเลยนะคะ
ใช่ อ่ะ ต่อมา
เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าด้านในกันไปดูปิ้งย่างกันนะคะ
เรา ตามไปค่ะตามไป ค่ะ ตามไปนะ
มาค่ะ
ค่ะมาแล้วค่ะ
อ่า มาแล้ว
ค่ะค่ะ
อ่ามา
ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูปิ้งย่างของเรากันนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ
อ่ะเปิดเลย
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเนื้อเทียมนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือจะมีผักนะคะที่เราจะมาปิ้งกัน ในนี้ก็จะมีเห็ดเข็มทองนะคะเอ่อเห็ดออรินจิ แล้วก็เป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู สวนผักของเรา
สวนผัก
<laughs> สวนผักที่สวยสดงดงามที่จัดโดยหม่าม้านะคะ อันนี้จะเป็นผักอะไรนะคะหม่าม้า
อ่าผักกาดหอมนะคะแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ
กับ ผักกาดหอมอันนี้คะพี่เปิ้ล ผักชีฝรั่งนะคะ
ค่ะ
อ่า
งดงามมากเลยมาโดยจัดโดยหม่าม้านะคะ
ใช่ <laughs> อ่า
ย้ำอีก
ต่อมาอันนี้เป็นกระทะปิ้งย่าง เราก็เอาทุกอย่างมาปิ้งย่าง
ใช่ ทีนี้
นะ พอสุกปุ๊บ มาเดี๋ยวพี่เปิ้ลโชว์กันรับประทาน
ค่ะ
แล้วแต่ใครจะใส่เลยนะคะ นี่มีเห็ดเข็มทองที่ปิ้งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มีด้วยเต้าหู้ ถ้าคนจะชอบกับไส้กรอก
ค่ะ
ตามใจชอบนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วใส่น้ำจิ้มที่ทำมาจากหม่าม้าน้ำจิ้ม
ค่ะ
อ่ะ
ราดนะคะ
อันนี้ที่มีถั่วคือเป็นแบบเจนะ
ใช่
ใช่
ก็ห่อ
โอ
เราจะกินเหมือนคล้ายๆเป็นเมี่ยงนะ
้
เมี่ยง
คะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ เหมือนเป็นเมี่ยง
นี่ ทำได้หลายแบบเลยจริงๆแล้ว
ใช่
นะคะ พี่เปิ้ล ขอโชว์การรับประทานที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
นี่นะคะห่อเรียบร้อยแล้วนะคะการชนค่ะ
<laughs>
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างเจ้
เป็นไงคะ
เอาแบบเวอร์เวอร์
หมูกรอบ
มันไม่รู้เรื่องเลยเจ้ <laughs>
กำลังทานอยู่นะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะพี่เปิ้ล
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานและทั้งแบบนิ่มนวลมากค่ะ เวอร์แซ่บเลยค่ะแซ่บ
เวอร์แซบ
เวอร์
เวอร์
<laughs> กว่าจะได้มาเป็นแซบเวอร์นะคะ
แสดงว่าอร่อยจริง
สามรสอร่อยมากเลยค่ะ
อ่านี่
แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไหนมีเคล็ดลับอะไรกับการจะปิ้ง
มีน้ำจิ้ม
เห็ดเข็มทองบ้าง
วิธีการทำปิ้งย่างค่ะ ก็คือก่อนตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำการคลุกเคล้าเห็ดเข็มทองก่อนเดี๋ยวให้หม่าม้าอธิบายนะคะ
อ่า
ว่าเราทำยังไงบ้าง
อ่า
ก็คือ
ที่เรากินที่บ้านเรานะ
ใช่ ค่ะ
โอเค
อันนี้ทุกท่านสามารถนำกลับไปทำตามได้นะคะ ไว้เป็นปาร์ตี้ก็ได้นะคะ
ใช่
กินกันได้หลายคนแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรยุ่งยากนะคะ แล้วก็ เอ่อแถมอร่อยอีกด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะวิธี ก็ใส่น้ำจิ้มเทริยากินี่ลงไปหน่อยนึง
ใส่ซอสเทริยากินะคะลงไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คลุกๆเนี่ยค่ะนะคะ
อ่า คลุก
คลุกให้ให้เข้ากันหน่อย
อือหือ
แล้วก็แล้วเราก็จะไปย่างใส่เตาย่างเลยนะคะแบบนี้นะคะ
ว้าว
นี่นะคะ
นี่ อันนี้เป็นเมนูไม่มีเนื้อสัตว์ที่สามารถทานกันเป็นกลุ่ม
ใช่
ปาร์ตี้
ค่ะ
ปาร์ตี้
สนุกสนานได้เลย
อ๋อแล้วก็ถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเพิ่มเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะคะ
ใช่
ใช่
ค่ะ แล้วแต่
ราดด้วยน้ำจะอ่า
แล้วแต่ชอบเลยแล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อืมค่ะ
น้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปิ้งย่าง
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่พวกเรากินกันค่อนข้างบ่อยนะคะ เป็นเมนูที่เอ่อเวลาพี่ๆจิตอาสามานะคะ ก็จะส่วนใหญ่ถ้าไม่ทำซุกี้ก็จะทำเป็นปิ้งย่างแบบนี้นะคะ กินกันนะคะ โอเค แล้วก็ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไง ดีไหมคะ ของเราเหรอ
<laughs> ชิมค่ะ
ของเรา
ชิม
ของเราแล้ว
ชิมเลยชิม
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> หนิงไม่เอาแบบมาม้าเหรอ
ไม่เอา
โดนมาแย่งซีนนะ
หน่อไม้แย่งซีนไปแล้วค่ะคน
<laughs> ค่ะมา
โอเคมาหม่ำๆนะคะ
เวลาได้เวลาอาหารพอดีนะ
ค่
ค่ะแล้ว
นี่
ะ
ก็ปิ้งไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ นะ
อันนี้ก็จะแล้วแต่คนชอบก็คือส่วนใหญ่จะรอให้เหมือนเห็ดนะคะสุกก่อนหรือบางคนก็จะชอบแบบเกรียมๆนะคะอันนี้เอาที่ชอบเลยก็จะถ้ายิ่งเกรียมโดยส่วนตัวจะอร่อยมากนะคะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้หรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะคะ
ไฟได้เลยค่ะไฟ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเทียม
โอเค
ค่ะ
อ่ะทุกคนได้เวลาล่ำลา
<laughs> โอเค
ได้เวลาล่ำลา
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราขอ
ขอ
ตัวลาไปก่อนนะคะ
นะคะ
หวังว่าพี่ๆทุกคนน่าจะไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็ขอให้ อร่อยกับเมนูที่พวกเรานำเสนอไปนะคะ